พาสองนกน้อย เข้ากรงจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คำขอดกับเยลโล่ เขาตื่นเต้นเขาได้มาอยู่ในกรงใหญ่ หมู่ก็ตื่นเต้น ยืนซับลาบอยู่ในสิรักใส่เบิง ตกตะลึงสองโตมันเป็นไผวะประมาณนั้น เห็นบ่คะเต็มอยู่ หมู่ใหม่อยู่ในกรงใหญ่ พาเขาเข้ามาให้เขาเป็นเขาเอิ้นว่าหยังอะสิว่าอิสระก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะอยู่ในกรงใหญ่ขึ้นมีเพื่อนๆนำ เพราะว่าเอาไว้ในบ้าน เฮาก็น่าสิมีแค่ตัวเดียวก็คือเค้กก็พอเพราะว่ามีหลายตัวเขาก็สิป่วนกันแล้วเขาก็สิ เอาง่ายก็อาจสิเฮ็ดให้ ทำความสะอาด หลายขึ้นยากขึ้นจั่งซี้แหมค่ะศิริลักษณ์ก็เลยบ่เอาดอกเอาตัวเดียวก็พอ ก็เลยเอาเขามาสู่กรงใหญ่ คันไผต้องการคู่นี้ก็ขายเด้อค่ะเด้อเอาไปไว้นำก็ได้ ขายคือกันจ้ะ เขาอยู่กับคนแล้ว คำขอดกับ Yellow Hello baby Hello baby เขาอยู่นำคนเขาคุ้นคนละ ลูกน้อยลูกป้อนศิลาก็หลายตัวอยู่ในกรงเดี๋ยวนี้ ก็สิมี หยังมีบลู มีช็อกโกแลต มียิมโน แล้วตัวล่าสุดก็คือมีป๊อปคอร์น ไปอยู่นำศิริลักษณ์ตอนนี้ รวมแล้วเป็นสี่ตัว สองตัวนี้ปล่อยสู่กรงใหญ่ หาเพื่อนๆ ค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็สิหาคู่เพื่อผสมพันธุ์ต่อไป โอเค พ้อกันคลิปหน้าจ้า มาให้เพื่อนๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงของสองนกน้อยนี่ ที่เคยอยู่กับศิริลักษณ์นะคะเนาะ คำขอดหัวแตก ตกหล่นจากรังมา ประมาณ 1 เดือนย้อนหลัง ตอนนี้เขาใหญ่เต็มโต พร้อมที่สิใช้ชีวิตของเขาแล้วอีกจักหน่อย ตอนนี้ยังบ่ฟ้องเพศเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ฟ้องเพศ 1 เดือนแล้วก็ยังบ่ฟ้องเพศ เฮายังเบิ่งบ่ออกอยู่ว่าเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวนี้ค่ะ ตัวคำขอดเนี่ยอยู่แขนเนี่ย เยลโล่นี่ก็ยังน้อยอยู่ ก็เลยบอกบ่ได้ โอเคจ้า จั่งใดก็ติดตามช่องของศิริลักษณ์ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกัน มีหยังก็แชร์ไอเดียกันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ ปรึกษากันได้ แนะนำได้ทุกสิ่งอย่าง พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย